สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูมุกอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของไตรยางศ์นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยป.1 เลย แต่บางคนก็อาจจะลืมไปบ้าง หรืออาจจะมีหลงตรงไหนไปบ้าง วันนี้เราจะมาทบทวนไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไตรยางศ์คืออะไร โดยเด็กๆต้องตั้งใจฟังเรื่องนี้นะคะ ต้องตั้งใจเรียนเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะสืบเนื่องเชื่อมโยงไปยังเรื่องต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ก็นั่นก็คือในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์เนาะอ่ะทีนี้มาดูไปพร้อมๆกันเลยว่าไตรยางศ์คืออะไรนะคะ ไตรยางศ์นะคะก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวคืออะไร ก็คือกอไก่ ตั้งแต่กอไก่นะคะ ถึงฮอนกฮูกเลย แบ่งพยัญชนะทั้ง 44 ตัวนี้ออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วน หรือที่เราเรียกกันว่าอักษร 3 หมู่นะคะ โดยอักษร 3 หมู่ของเราก็ประกอบไปด้วย 1. อักษรสูง 2. อักษรกลาง และ 3. อักษรต่ำนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันที่อักษรสูง อักษรสูงนะคะมีทั้งหมด 11 ตัว ไล่ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ฉอชิง สอศาลา สอฤาษี ถอฐาน ขอขวด ทั้งหมด 11 ตัวนะลูก ทีนี้ในเวลาการนำไปใช้นะคะ หรือเวลาเราทำข้อสอบเนี่ย บางครั้งถ้าเราจะให้เรามานั่งนึกผอผึ้งฟอฝาขอขวดอยู่อะไรเงี้ย บางทีเราอาจจะลืมนะคะ อาจจะ หลงบางตัวไป ครูก็เลยมีเทคนิคการจำมาฝากนะคะ เทคนิคการจำในการจำอักษรสูงก็คือ ผีฝากถุงข้าวสาร ให้ฉันศึกษาฐานขวด มายังไง ประโยคนี้มายังไง เรานำพยัญชนะตัวหน้าของแต่ละคำเป็นตัวแทนของพยัญชนะอักษรสูง ยกตัวอย่างเช่นคำว่าฝาก เราก็เอาพยัญชนะตัวหน้ามา พยัญชนะตัวหน้าคือฝอฝา คำว่าถุง พยัญชนะตัวหน้าที่แทนอักษรสูงก็คือถอถุง คำว่าข้าว พยัญชนะที่แทนตัวอักษรสูงก็คือขอไข่นะคะ ก็คือเอาคำพยัญชนะตัวหน้าของแต่ละคำเนี่ยมาเป็นตัวแทนอักษรสูงอ่ะทีนี้เรามาจำไปพร้อมๆกันท่องอักษรสูง 3 รอบ เริ่ม ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด รอบที่สองผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดและรอบที่สาม ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวดนี่เป็น11ตัวของอักษรสูงนะคะ ต่อมาอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนจำอักษรกลางแม่นที่สุดในบรรดาทุกหมู่นะคะก็คือไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนั่นเองคุ้นที่สุดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เทคนิคการจำเนี่ย หลายคนชอบลืม2ตัวนี้คือตัวดอชฎากับตัวตอประตักนะคะบางคนท่องแค่ว่าไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งมันครบไหมลูกไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งมีแค่7คำเองยังไม่ครบนะคะเราต้องท่องว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะต้องซ้ำคำว่าเด็กตาย2รอบนะคะ ท่องพร้อมกัน3รอบ1 2 3ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งรอบที่2ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งและรอบที่3นะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งทีนี้อักษรกลางผ่านไปเทคนิคเหมือนกันเลยนะลูกก็คือเอาพยัญชนะตัวที่อยู่ข้างหน้ามาเป็นตัวแทนของอักษรกลางนะคะต่อมาอักษรต่ำอักษรต่ำนะคะมีทั้งหมด24ตัวแต่จะแตกต่างกับอักษรสูงและอักษรกลางหน่อยตรงที่อักษรต่ำนะคะเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทแรกคืออักษรต่ำเดี่ยวและประเภทที่2คืออักษรต่ำคู่ค่ะเรามาดูประเภทแรกนะคะก็คืออักษรต่ำเดี่ยวก่อน มาดู เทคนิคการจำนะคะก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะเทคนิคเหมือนเดิมเลยคือเอาพยัญชนะตัวหน้านะคะมาเป็นพยัญชนะแทนอักษรต่ำแต่อย่างเช่นคำว่าใหญ่อย่างเงี้ยเราเอาเสียงออกมานะลูกใหญ่เราใช้เป็นยอหญิงนะคะก็จะแทนยอหญิง นอนนอนหนูเอามาแทนนอนหนูนะคะ ท่องพร้อมกัน3รอบ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกรอบสองงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกและรอบสาม งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกอันนี้คืออักษรต่ำเดี่ยวนะคะต่อมาอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด 14 ตัว เขาบอกว่าอักษรต่ำคู่เนี่ยคืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง วันนี้เรายังไม่ต้องไปสนใจมัน เราจำให้ได้ก่อนว่าอักษรต่ำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และไอ้ที่อักษรคู่เสียงสูงไม่คู่เสียงสูงยังไงเนี่ย เดี๋ยวครูจะมาอธิบายเราคลิปต่อไปนะคะ ก็คือการผันเสียงวรรณยุกต์เนาะ ทีนี้มาดูอักษรต่ำ 14 ตัวมีอะไรบ้าง เทคนิคการจำครูให้แปลว่า พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ทีนี้บางคนสงสัยครูมุกคะทำไมคำมีแค่ไม่กี่คำเองในเทคนิคการจำ แต่ว่ามีพยัญชนะที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น พยัญชนะข้างล่างนี้นะคะ ก็คือมันคือสารฐานเสียงเดียวกันนะคะ อย่างเช่นพอพานออกเสียงว่าเพอ พอสำเภาเราก็ออกเสียงว่าเพอเหมือนกัน ค้า แทนคอควาย คอควายออกเสียงว่าเค คอโคนออกเสียงว่าเค คอระฆังออกเสียงว่า เคนะคะฟันไม่มีปัญหาใช้ฟอฟัน แต่ทีเนี้ยถ้าอันเนี้ยมันจำไม่ได้จริงๆหรืออะไรจริงๆ เราจำแค่3อันคืออักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด อักษรกลาง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง และอักษรต่ำเดียว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก จำ3อันเนี้ยให้ได้ และไออันอื่นน่ะ พยัญชนะตัวอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน3อันที่เราจำเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอักษรต่ำคู่ทั้งหมดนะคะ ทีนี้เรามา ทบทวนกันก่อน มาทบทวนกันก่อน มาเริ่มที่อักษรสูงกันก่อนนะคะ ทบทวนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมทำด้วยกันตอนท้ายนะคะ เทคนิคการจำอักษรสูงก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด ต่อมาอักษรกลาง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง และอักษรต่ำนะคะ มี2ประเภท คือต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ ต่ำเดี่ยวได้แก่ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่นะคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ พ่อค้าฟันทอง ซื้อช้างห่อ นี่ก็คือไตรยางศ์สามหมวดหมู่ของเรานะคะทีนี้แบบฝึกของครูนะคะ ครูบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้นะคะ เติมลงในหมู่อักษรให้ถูกต้องก็คือมีคำมาให้ ซ่อนกลิ่น กุหลาบผกากรอง พิกุล เข็ม จำปี สารภี อัญชัน หางนกยูง นมแมว บานเย็น และก็ยี่สุนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำคำที่เป็นชื่อดอกไม้ต่อไปนี้นะคะ มาเติมว่าคำไหนคืออักษรสูง คำไหนคืออักษรกลาง และคำไหนคืออักษรต่ำนะคะ โดยดูเสียงจากเสียงพยัญชนะตัวหน้า อย่างกุหลาบก็เอากอไก่มานะคะอ่ะกุหลาบกอไก่ ไก่จิก ไก่จิกเด็กตาย นี่กอไก่นะคะ เอามาเติมตรงอักษรกลางตรงนี้ ทีนี้เด็กๆลองเติมไปก่อนนะคะ แล้วก็หยุด stop วิดีโอไว้ก่อน ทำเสร็จค่อยมาเปิดคลิปต่อดูเฉลยนะคะ โอเคไหมห้ามขี้โกงนะคะทำด้วยตัวเองทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวครูก็จะเสริมให้อีกทีหนึ่งอ่ะ ตอนนี้ให้ทุกคน stop นะคะ แล้วก็ลองเขียนลงในกระดาษนะคะ ลองจัดหมวดหมู่ดูซิว่าเราจัดได้ถูกต้องไหม เสร็จแล้วทำเสร็จแล้วกดเล่นวิดีโอต่อแล้วมาดูเฉลยไปพร้อมๆกัน นี่คือเฉลยที่ถูกต้องนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็หวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะมีความเข้าใจในเรื่องของไตรยางศ์หรือว่าอักษรสามหมู่มากยิ่งขึ้น ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะครูจะมาพูดถึงในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์ เด็กๆห้ามลืมความรู้ในเรื่องของไตรยางศ์ในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราจะนำไปใช้เชื่อมโยงในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์ด้วยสำหรับวันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ